หลังจากที่ผมได้อธิบายประวัติศาสตร์คร่าวๆของจักรวาล Fate ไป 2 คลิปก่อนหน้านี้นะครับผม โดยตั้งแต่คลิปนี้นะผมเราจะมาเจาะลึกกันถึงแต่ละตัวละครเรื่องราวต่างๆของพวกเขากันดูซิว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรบ้าง โดยก่อนหน้านี้ครับผมนั้นได้พูดถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดขายของจักรวาล Fate หรือที่เรียกกันว่าสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ซึ่งสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการที่จอมเวท7คนอัญเชิญ servant จาก7คลาสที่แตกต่างกันออกมาต่อสู้กัน โดยผู้ชนะคนสุดท้ายนั้นจะได้รับจอกศักดิ์สิทธิ์ไปครอบครองและนั่นแหละก็มันนั้นจึงไม่ใช่แค่การวัดความแข็งแกร่งของ servant แต่ยังเป็นการทดสอบทรัพยากรและความสามารถของจอมเวทแต่ละคนอีกด้วย และในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4 ได้มีชายคนหนึ่งที่มีฝีมือเวทมนต์ระดับแนวหน้า เขานั้นได้กุมอำนาจ servant ที่แข็งแกร่งที่สุด แถมเขานั้นยังวางแผนมาหลายปี เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมก่อนที่จะเริ่มสงครามเสียด้วยซ้ำเรียกได้เลยว่าเขานั้นถือว่าเป็นเต็งแชมป์แบบนอนมาเลยก็ว่าได้ แต่เขานั้นได้กลับถูกแทงข้างหลัง และก็ตกรอบไปก่อนใครเพื่อน ซึ่งเขาคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือบุคคลที่มาจากหนึ่งใน3ตระกูลผู้ก่อตั้งโทซากะโทคิโอมินั่นเอง โดยโทซากะโทคิโอมิเป็นผู้นำตระกูลโทซากะรุ่นที่ 5 หากมองในมุมมองของคนธรรมดาแล้วเราก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขานั้นก็คือผู้ชนะในชีวิตของคนคนหนึ่ง เขานั้นได้ร่ำรวยจากการพัฒนาสิทธิบัตรทางศาสตร์เวทมากมาย และทุกๆปีเขานั้นจะได้รับค่าลิขสิทธิ์จำนวนมหาศาลจากสมาคมจอมเวท เรียกได้เลยว่าต่อให้เขานั้นนอนอยู่เฉยๆก็มีกินมีใช้ไปตลอดชาติ ความมั่งคั่งของตระกูลโทสกะนั้นทำให้เขานั้นมีทรัพยากรและเงินทุนมหาศาล ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เวทอัญมณีอันเป็นศาสตร์ประจำตระกูลนั้นได้เฉิดฉาย โดยเวทอัญมณีนั้นก็คือการสะสมพลังงานและเปลี่ยนถ่ายพลังเวทผ่านอัญมณีต่างๆ ซึ่งสามารถใช้ได้หลากหลายตั้งแต่การยิงไฟทำให้เยือกแข็งหรือแม้กระทั่งเป็นลำแสง ไปจนถึงการปลดปล่อยพลังมหาศาลที่สะสมเอาไว้ออกมาในคราวเดียว ให้มีอานุภาพเหมือนกับกระสุนปืนหรือ missile ได้ และในภาคต่อๆไปนี้เอง ลูกสาวของทางโทสกะโทคิโอมิถึงกับใช้เวทอัญมณีในการต่อกรกับเวทมนต์ยุคเทพเจ้าได้ หรือแม้กระทั่งสร้างโอกาสในการสังหาร servant ได้เสียด้วยซ้ำซึ่งอันนี้ยังไม่นับรวมถึงจุดสูงสุดของเวทมนต์อัญมณีนะครับผมนั่นคือเวทมนต์อย่างที่ทาง Kischur Zelretch Schweinorg ทำการปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลออกมาในการทำลาย Type-Moon ลงไปได้ ซึ่งถือว่าเรียกได้เลยว่าขีดจำกัดของเวทมนต์อัญมณีนั้นสูงเอามากๆ ซึ่งเวทมนต์อัญมณีมันแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นละก็หลายคนนั้นก็อาจจะคิดว่าผลงานของโทสกะโทคิโอมิในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นจะต้องโดดเด่นมากอย่างแน่นอน แต่ว่ากันตามตรงนะครับผมผลงานโดดเด่นของเขานั้นไม่มีเลย ผลงานที่โดดเด่นที่สุดเพียงอย่างเดียวของทางโทสกะโทคิโอมินะผมนั่นคือการต่อสู้เดี่ยวๆกับทางคาริยะและได้ทำการเผาคาริยะไปนั่นเอง ซึ่งเวทมนต์อัญมณีที่ใช้ในการเผาคาริยะในครั้งนี้นะครับผมอันที่จริงแล้วนะเครื่องพ่นไฟมันก็สามารถทำได้นะแต่ถึงอย่างนั้นเองครับผมตาม setting ของคุณนาสุหรือคือผู้แต่ง Fate นะครับผมฝีมือการต่อสู้ของโทสกะโทคิโอมินั้นไม่ธรรมดา โดยได้มีบทสัมภาษณ์หนึ่งครับผมเคยตั้งคำถามกับคุณนาสุไปว่าในบรรดา master เนี่ยมีใครบ้างที่สามารถสู้กับลอร์ดเคเนสแบบตัวต่อตัวได้ ซึ่งคุณนาสุนะผมก็ได้ตอบว่าน่าจะมีเพียงแค่โทสกะโทคิโอมิเท่านั้นแหละซึ่งลอร์ดเคเนสที่ได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมสงครามศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ ที่เขาถูกหยิบยกมาพูดถึงนะผมก็เป็นเพราะว่าเขานั้นคือ1ใน 12 ลอร์ดผู้เป็นใหญ่ในหอนาฬิกา แม้ว่าประสบการณ์การต่อสู้เขาอาจจะน้อยแต่ฝีมือด้านเวทมนต์ของเขานั้นติด top ของโลกจอมเวทเลยทีเดียวซึ่งการที่ทางโทสกะโทคิโอมิที่มาจากตระกูลที่มีประวัติศาสตร์เพียงแค่4ชั่วอายุคนเท่านั้นเขานั้นสามารถต่อกรกับลอร์ดเคเนตได้นั้นก็ถือว่าเหนือมาตรฐานไปมากแล้วและมีอีกอย่างหนึ่งนะผมที่ทางโทคิโอมิมีและลอร์ดเคเนตนั้นก็ไม่มีวันเทียบได้นั่นก็คือโทคิโอมินะผมมีภรรยาที่รักเขาและมีลูกสาวที่น่ารักสุดๆอีก2คนนั่นก็คือโทสกะลินและมาโตซากุระซึ่งเรียกได้เลยว่าทั้งคู่นั้นจะได้กลายมาเป็นนางเอกคนสำคัญของซีรีส์ Fate ในภายหลังซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยนะผมว่าทำไมลูกสาวคนเล็กนั้นถึงไม่ใช้นามสกุลโทสกะกันโดยต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนนะผมก็คือว่าทางโทสกะโทคิโอมินะเขานั้นเป็นคนที่โชคดีเอามากๆเนื่องจากว่าลูกสาวคนโตอย่างทางโทสกะลินนะครับผมมีพรสวรรค์ที่สูงส่งเรียกได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะของจริงและในบาง setting นะผมโทสกะลินนั้นถึงกับเข้าใจทฤษฎีการออกแบบดาบอัญมณีของทาง Kischur เรียกได้เลยว่าเธอนั้นได้ก้าวขาเข้าไปครึ่งหนึ่งในการใช้เวทมนต์ที่แท้จริงได้แล้วแต่ทางโทคิโอมินะก็มีเรื่องโชคร้ายเช่นกันเพราะว่าลูกสาวคนเล็กอย่างทางซากุระนะครับผมก็เป็นอัจฉริยะเช่นเดียวกันโดยก่อนหน้านี้นั้นเรานั้นเคยพูดไปแล้วว่าผลงานตลอดช่วงชีวิตของจอมเวทนะผมจะได้ถูกส่งต่อไปให้แก่ลูกหลานผ่านตราเวทนั่นเองซึ่งตราเวทนี้นะก็จะเปรียบเสมือนกับแหล่ง save เกมนะครับผมที่จะส่งต่อ save เกมนี้ให้แก่รุ่นถัดไปและไปอัพพลังต่อนั่นเองแต่ปัญหาก็คือว่าไม่ว่า save เกมนั้นนะผมมันจะเทพขนาดไหนแต่ว่ามันก็มีแค่ ID นั้น ID เดียวซึ่งตราเวทมนต์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมทางโทสกะโทคิโอมินั้นจึงต้องเลือกระหว่างลูกสาวทั้งสองคนว่าใครนั้นจะเป็นผู้สืบทอดโดยตอนแรกเขานั้นคิดว่าจะเลี้ยงดูเพียงแค่คนเดียวและปล่อยให้อีกคนนั้นไปใช้ชีวิตธรรมดาและพรสวรรค์ของทั้งลินและทางซากุระนั้นโดดเด่นจนเกินไปหากไม่มีตราเวทไว้ป้องกันตัวแล้วก็พวกเธอนั้นอาจจะถูกจอมเวทที่มีเจตนาร้ายลักพาตัวไปและในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอาจจะถูกจับดองในฟอร์มาลีนเพื่อทำการวิจัยก็เป็นได้แต่ในโชคดีนะผมที่ตอนนั้นตระกูลมาโต้ที่เป็นหนึ่งใน3ตระกูลผู้ก่อตั้งนั้นได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยได้บอกว่าแค่ยกซากุระนั้นให้เป็นบุตรบุญธรรมของตระกูลเราและเปลี่ยนชื่อเป็นมาโต้ซากุระเรานั้นจะมอบตราเวทของตระกูลมาโต้ให้แก่เธอซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นข้อเสนออันงดงามเป็นอย่างมากแต่อย่างไรเสียก็ตามนะครับผมก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าในจักรวาล Fate นี้นั้นทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงอยู่เสมอและถ้าเกิดว่าคุณพลาดพลั้งนะก็มันก็อาจจะทำให้คุณนั้นหมดตัวขึ้นมาเลยก็เป็นได้ซึ่งในตอนนั้นนะครับผมก็ไม่มีใครรู้ว่าวิธีการฝึกฝนเวทมนต์ของตระกูลมาโต้นั้นวิปริตอย่างยิ่งจอมเวทนั้นต้องคลุกคลีอยู่กับหนอนและแมลงทุกวันต้องผ่านกระบวนการที่แสนโหดร้ายทารุณและยิ่งไปกว่านั้นตระกูลมาโต้นั้นยังมีเป้าหมายอื่นแอบแฝงและก็ไม่ได้มองซากุระนั้นเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงดังนั้นการมอบลูกสาวให้กับตระกูลมาโต้นั้นจึงกลายเป็นตราบาปที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของโทสกะโทคิโอมิแต่อย่างไรเสียก็ตามนะครับผมเจตนาเริ่มต้นของโทสกะโทคิโอมินั้นถือว่าดีแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าทางโทคิโอมินั้นยอมยกลูกสาวให้แก่ทางตระกูลมาโต้ซึ่งเขานั้นรู้หรือเปล่าว่าตระกูลมาโต้น่ะเป็นอย่างไรซึ่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเนื่องจากว่าซีรีส์ Fate นะครับผมได้มีมาอย่างยาวนานแล้วมันนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลง setting ไปบ้างโดยในเกมเวอร์ชันแรกๆนะครับผมได้มีคำพูดออกมาจากปากของทางมาโต้คาริยะได้บอกมาว่าพ่อของลินนั่นนะคือปีศาจร้ายที่ส่งลูกสาวตัวเองนั้นไปลงนรกอย่างเลือดเย็นแต่นี่มันเป็นเพียง setting ในช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าในบทสัมภาษณ์ที่มากับการโปรโมทภาค Heaven Feel นั้นก็เคยมีคำถามว่าทางโทสกะโทคิโอมินั่นนะรู้เรื่องสถานการณ์ของซากุระในบ้านของตระกูลมาโต้มากน้อยเพียงใดซึ่งทางคุณนาสุนะครับผมก็ได้ตอบว่าเหล่าจอมเวทอาจจะปกปิดศาสตร์เวทและเคล็ดลับของตัวเองอยู่เสมอหากมีใครพยายามสอดรู้สอดเห็นเนี่ยก็ จะถือว่าเป็นศัตรูที่ต้องฆ่าทิ้งและนี่คือกฎที่ไม่ได้เขียนเอาไว้ในโลกของจอมเวทโดยสำหรับชะตากรรมทางซากุระนะครับผมคุณนาสุนะเปรียบเปยว่าเหมือนกับการส่งต่อพนักงานที่เก่งกาจไปยังบริษัทอื่นโดยเชื่อใจแต่กลับกลายเป็นว่าบริษัทนั้นนะเป็นบริษัทนรกที่ใช้แรงงานลากทาสซึ่งจากมุมมองนี้ผมจะสังเกตได้เลยว่าทางโทสกะโทคิโอมิในภาค Fate Zero นั้นเขานั้นไม่รู้เรื่องตระกูลมาโต้มาก่อนเลยแต่ในอนิเมะ Fate Zero นั้นผมก็ยังมีจุดน่าสงสัยที่ว่าตอนที่ทางโทคิโอมิสู้กับทางคาริยะนั้นเขานั้นได้เห็นกับตาอีกฝ่ายแล้วว่าอีกฝ่ายนั้นนะได้ใช้เวทมนต์แมลงซึ่งแบบนี้นะผมเขานั้นจะยังไม่รู้อีกเหรอว่าแท้จริงแล้วซากุระนั้นต้องเจอกับเรื่องอะไรซึ่งเอาจริงก็ดูเหมือนจะไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละนะโดยตอนนั้นเองนะผมทางโทคิโอมินั้นมองว่าคาริยะนั้นเป็นพวกนอกรีตไม่รู้จะไปสรรหาวิชามารมาจากไหนเผลอๆตอนนั้นทางโทคิโอมินะผมอาจจะคิดว่าทางคาริยะน่ะกำลังทำให้ทางตระกูลมาโต้นั้นนะเสื่อมเสียชื่อเสียงและในเนื้อหาเสริมต่างๆนะผมเรานั้นจะได้เห็นได้เลยว่าทางโทคิโอมินั้นเป็นห่วงชีวิตของทางซากุระมากแต่เขาแค่ปฏิบัติตามกฎของจอมเวทอย่างเคร่งครัดและไม่เคยไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของตระกูลมาโต้เลยเพราะถ้าหากมองจากมุมมองของจอมเวทแล้วทางโทคิโอมินั้นถือว่าเป็นจอมเวทที่มืออาชีพอย่างแท้จริงเขาหวังจากใจจริงว่าคนรุ่นหลังนั้นจะสามารถไปถึงรากแห่งสรรพสิ่งได้ถึงขนาดเคยพูดว่าแม้ในอนาคตทางลีนกับทางซากุระนั้นต้องฆ่ากันเองแต่ทายาทของเขานั้นก็ยังนับว่ามีความสุขโดยแนวคิดนี้มันเหมือนกับการแข่งทัวร์นาเมนต์ที่มีทีมจากประเทศเดียวกันต้องมาเจอกันเองซึ่งจะต้องเป็นการการันตีได้เลยว่าจะต้องมีคนหนึ่งนั้นได้เข้ารอบชิงแน่ๆซึ่งทางคุณนาสุนะผมเคยให้ความเห็นว่าในตอนที่ทางโทคิโอมิสู้กับทางคาริยะนั้นตอนนั้นโทคิโอมินั้นลบความเป็นมนุษย์ทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงและด้วยเหตุนี้เองเขานั้นจึงเป็นมหาบุรุษผู้คู่ควรกับนามแห่งจอมเวทที่แท้จริง โดยก่อนหน้านี้ผมนั้นเคยพูดว่าเหล่าจอมเวทนั้นจะยึดติดกับรากแห่งสรรพสิ่งเป็นอย่างมาก โดยแนวคิดของพวกเขาที่มีต่อสิ่งต่างๆนั้นก็เบี่ยงเบนออกไปจากมนุษย์ทั่วไปเพื่อที่จะทำการวิจัยเรื่องรากแห่งสรรพสิ่ง บางคนนั้นยอมสละชีวิตคนบริสุทธิ์ บางคนนั้นถึงขนาดลงมือฆ่าคนในครอบครัว และบางคนนั้นถึงขนาดฆ่าตัวตาย ขอให้ได้เข้าใกล้ถึงรากแห่งสรรพสิ่ง พวกเขานั้นยอมทำทุกอย่าง โดยเมื่อเทียบกับคนเหล่านี้แล้วทางโทคิโอมินั้นถือว่าเป็นคนที่ทำตามกฎกติกาและขาวสะอาดเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าคติประจำใจของตระกูลที่ว่าจงสง่างามอยู่เสมอ เขานั้นได้ทำการใช้คตินี้ในการอบรมสั่งสอนลูกสาวของเขา และคอยสอนลินเสมอว่าต้องมีความรับผิดชอบ และต้องปกป้องผู้อ่อนแอ ซึ่งต้องขอบคุณในจุดนี้ที่ทำให้ลินนั้นเติบโตมาเป็นคนดี ไม่ได้กลายเป็นคนไม่ได้เรื่อง แต่ในขณะเดียวกันทัศนคติของโทคิโอมิที่มีต่อเวทมนต์ที่แท้จริงและรากแห่งสรรพสิ่งนั้นก็จริงจังอย่างมาก ในวัยเด็กพ่อของเขานั้นเคยให้เขาเลือกว่าจะก้าวสู่โลกของจอมเวทหรือไม่ โดยโทคิโอมินะผมก็ได้เลือกเส้นทางของตัวเองด้วยเจตจำนงอันแน่วแน่ โดยเขามั่นใจว่าตัวเขาและทายาทนั้นจะสานต่อปณิธานของตระกูลไปถึงรากแห่งสรรพสิ่งเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงโลก กลับมาที่สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับผมพิธีกรรมนี้ได้ถูกจัดขึ้นมาเพื่อไปถึงรากแต่ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมานั้นเจตจำนงของผู้เข้าร่วมนั้นก็เปลี่ยนไปมากแล้ว จากที่เคยอยากจะกำจัดความชั่วร้ายก็เปลี่ยนเป้าหมายไปเพียงแค่การยืดอายุขัย และบางคนนั้นก็ได้เข้าร่วมทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย และอย่างที่เคยบอกไปนะครับผมก็คือว่าแก่นแท้ของจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือมวลพลังเวทมนต์อันมหาศาล โดยตอนที่มันนั้นได้รวบรวมวิญญาณวีรชนได้ 4-6 ดวง มันนั้นก็มีพลังเพียงพอแล้วที่จะทำให้พรส่วนใหญ่นั้นเป็นจริงได้ แต่มีเพียงพรเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่ต้องใช้วิญญาณของวีรชนทั้ง 7 คน แล้วก็คือการเปิดและคงเส้นทางการไปสู่รากแห่งสรรพสิ่งให้คงอยู่ โดยในบรรดาผู้เข้าร่วมทั้งหมดนั้นมีเพียงโทคิโอมิคนเดียวเท่านั้นที่ต้องการไปถึงรากสรรพสิ่งอย่างแท้จริง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเงื่อนไขในชัยชนะของคนอื่นนั้นคือแค่โค่นศัตรูให้หมด แต่สำหรับโทคิโอมิแล้วหลังจากทำการโค่นคนอื่นหมดแล้วนั้น เขานั้นยังต้องใช้เวทคำสั่งสั่งให้ servant ของตนเองนั้นฆ่าตัวตายอีก ซึ่งแบบนี้จะทำให้ความยากของเขานั้นเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า โดยที่เวทมนต์คำสั่งนั้นผมสามารถใช้ได้เพียง 3 ครั้งเท่านั้น ซึ่งเขานั้นจำเป็นที่ต้องเหลือคำสั่งสุดท้ายสำหรับให้ servant นั้นฆ่าตัวตาย ซึ่งก็ถือว่าเสียเปรียบคนอื่นๆเอามากๆแล้ว แต่การที่เขานั้นจะไปถึงคนสุดท้ายได้นั้น servant ของเขานั้นจะต้องแข็งแกร่งเอามากๆ แต่โดยทั่วไปแล้วยิ่ง servant นั้นแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าใดยิ่งควบคุมได้ยาก หรือไม่ก็บางตนนั้นก็มี skill ในการต้านเวทมนต์สูง หรือไม่ servant นั้นก็มีสมบัติวีรชนที่สามารถต้านทานเวทมนต์คำสั่งได้ และยิ่งไปกว่านั้น servant ที่ทางโทคิโอมิอัญเชิญมานั้นก็เป็นวีรชนที่ดื้อด้านและเอาแต่ใจแบบสุดๆ อย่างทางราชาวีรชนกิลกาเมช ซึ่งมองในอีกแง่หนึ่งนะครับผมก็คือว่าโทคิโอมินั้นควรจะอัญเชิญแลนเซอร์มามากกว่า เพราะว่าแลนเซอร์นั้นมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จถึง 100%เลยทีเดียว แต่ในเนื้อเรื่องใน Fate Zero นะครับผมเรียกได้เลยว่าการประเมินกลยุทธ์ของทางโทคิโอมินั้นถือว่ารอบคอบเป็นอย่างมาก ตลอดเวลาส่วนใหญ่โทคิโอมินั้นจะซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ของตนเอง และจะใช้ลูกศิษย์อย่างทางโคโตมิเนะคิเลกับ servant ของเขาในการหาข้อมูลจากภายนอก โดยเขานั้นแทบจะรู้ข้อมูลของคู่ต่อสู้ทั้งหมด โดยที่ตัวเองนั้นไม่ต้องก้าวขาออกจากบ้านเลยแม้แต่น้อย และในสงครามที่ทุกคนนั้นห้ำหั่นกันแบบนี้ กลยุทธ์ที่รอบคอบนั้นถือว่าเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุด แต่กลยุทธ์ที่รอบคอบของเขานั้นมองอีกในแง่หนึ่งก็คือว่าเป็นความปอดแหกด้วยเช่นเดียวกัน และด้วยเหตุบังเอิญบางอย่างนะผมทำให้ทาง servant ของเขาอย่างทางกิลกาเมชนั้นรู้เรื่องแผนการของ master ของตนเอง ที่จะให้เขานั้นฆ่าตัวตายในตอนท้าย ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วทางกิลกาเมชนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ แต่เขานั้นรู้สึกว่าแผนของโทคิโอมินั้นมันน่าเบื่อและขี้ขลาดจนเกินไป ซึ่งทำให้เขานั้นอยากจะเปลี่ยนไปอยู่กับทาง master ที่น่าบันเทิงมากกว่านี้ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ทางกิลกาเมชนะผมจึงเลือกที่จะร่วมมือกับทางโคโตมิเนะคิเลแทงข้างหลังอาจารย์ของตนเองเป็นหนึ่งช็อต แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับผมที่ถือว่าเป็นประโยคยอดฮิตของทาง Fate เลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นคำถามที่ว่าทุกอย่างนั้นถือว่าเป็นความผิดของโทคิโอมิหรือเปล่า ซึ่งวลีนี้นะผมมาจากปาก master ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4 ซึ่งมันนั้นก็มาจากปากของทางมาโต้คาริยะหรือคือคนที่โดนโทคิโอมิเผาไปนะครับผม โดยจากมุมมองของโทคิโอมินั้นโทคิโอมินั้นไม่รู้จักมาโต้คาริยะเลย แต่คาริยะกับภรรยาของโทคิโอมินั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เขานั้นรู้สึกเจ็บปวดแทนชีวิตของเธอ และไม่พอใจอย่างมากที่โทคิโอมินั้นยกซากุระให้แก่ตระกูลมาโต้โดยตลอดทั้งสงครามนั้นเขานั้นจึงพุ่งเป้าหมายไปโจมตีที่ทางโทคิโอมิเพียงอย่างเดียว และตอนที่เขานั้นพ่ายแพ้เขานั้นก็ได้ตะโกนออกมาว่าทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของเจ้า โดยประโยคนี้ผมจะกลายเป็นมีมที่รู้จักกันในหมู่แฟนๆ Fate ซึ่งหลายคนก็อาจจะดูแปลกใจนะครับผมเพราะว่าทางโทคิโอมินั้นเขานั้นก็เป็นเพียงแค่จอมเวทคนหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมเขานั้นถึงได้กลายเป็นแพะรับบาปไปได้ แต่เข้าจริงนะครับผมมันก็มีความขัดแย้งในการกระทำของพี่แกอยู่หลายอย่าง เช่นการที่บอกว่าพี่แกนั้นทำไปเพื่อลูกสาว แต่กลับผลักเธอไปสู่ขุมนรก หรือการที่พี่แกนะผมดันเตรียมการมาเป็นอย่างดี แต่กลับถูกลูกศิษย์ที่ไว้ใจแล้วผมแทงข้างหลัง แต่สิ่งที่น่าขำที่สุดนะครับผมก็คือว่าเป้าหมายของโทคิโอมิในการไปถึงรากแห่งสรรพสิ่งนั้น ถ้าหากว่ามีจอมเวทนะครับผมสามารถไปถึงรากแห่งสรรพสิ่งได้จริงๆแล้วก็ เจตจำนงของโลกอย่างทางอารยะนั้นจะต้องโผล่มาขัดขวางอยู่ดี ซึ่งพูดได้เลยนะครับผมว่าการกระทำของทางโทคิโอมินั้นถือว่าสูญเปล่าเอามากๆสำหรับวันนี้ใครที่เห็นยังไงกับทางโทสกะโทคิโอมินะครับผมก็เขียนมาบอกกันได้สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ